ตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น ผู้คนได้หายตัวไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ ขอทุกท่านโปรดระวังด้วย เจ็บคอ ฮ่าแพ้แล้วไอ้แก่เอ้ย ไอ้ขยะ ไอ้นี่นี่ โอเค โอเค พักเรื่องนั้นไว้ก่อน เรามาโฟกัสอันใหม่กันดีกว่า สวัสดีผมนายเกียวเวอร์โกเยเกียวโรยโกเลเย็บเยเกียวเบเกนซอยและเกียวกุ้งเอ้ยเชเชเฮ้ยนะครับผม เอ่อ <coughs> ทุกคนรู้จักซอมบี้กันไหมฮะ ซอมบี้อ่ะที่มันบือๆหมายถึงว่าน่ากลัวน่ากลัวครับ ซอมบี้อ่ะ ที่มันกินสมองคนอ่ะ คือช่วงนี้ใช่ปะมันก็มีแบบว่าหนังซอมบี้ที่มาแรงมากๆ ชื่อว่ามัธยมซอมบี้ ก็เป็นหนังซอมบี้ที่ระบาดในโรงเรียน ลองลองมาคิดดูแล้ว ถ้าซอมบี้มาระบาดในโรงเรียนของผมอะ แค่คิดก็น่ากลัวแล้วแหละ มั้งนะ มันคงเป็นฝันร้ายมากๆ นี่มันเปิดบ้านอะไรขึ้นวะเนี่ย ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย ซอมบี้เป็นสิ่งที่ไม่มีความรู้สึก และมันจะตามเสียงนั้นไป แน่นอนว่าถ้าหากผมไม่ทำเสียงดังหรืออะไรก็ตามที่เป็นจุดสนใจแล้วก็ ผมคงรอดตายแน่ๆ <laughs> ตอนนี้ก็แค่อยู่นิ่งๆแล้วก็รอให้คนมาช่วยครั้งนั้นก็พอแล้วสินะ ผมนั่งอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งมีคนมาเคาะประตู ผมลังเลมากว่าจะเปิดดีไหม เลยลองเช็คเพื่อความแน่ใจ
ไผน้อ ฮะ แมววะ แมววัดบ่ เออก็ยังชั่ว
โอเคเข้ามาได้เลย นายไม่โดนกัดใช่ไหม ใช่แล้ว นี่มันเป็นบ้าไปหมดแล้วเนี่ย ฉันเคยเห็นแต่ในหนัง มันมีอยู่จริงเหรอวะ นั่นสินะ มันโคตรน่ากลัวเลย เราคิดว่าเราจะต้องหาอาวุธเพื่อไปต่อสู้กับมัน แล้วก็ออกออกไปจากที่นี่กันเถอะ ดังนั้นเราเลยต้องหาอาวุธ เพื่อที่จะไปต่อกรกับพวกมัน ที่ที่จะออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้ แน่นอนนะว่าผมเป็นพระเอก ดังนั้นผมผมต้องช่วยคนที่รอดชีวิตออกมาด้วยแน่นอน นี่เราเอาหนังสือมาไปตามแขนกันเถอะกันต้องกันโดนกัด อืม ดีเหมือนกัน ไปกันเถอะ แน่นอนว่ามันต้องเป็นฉากบวกกับซอมบี้ใช่ไหมะ แน่นอนว่าผมจะต้องบวกกับมันอยู่แล้ว พวกเราวิ่งกันไปไกลมากๆเพื่อที่จะออกจากโรงเรียนแห่งนี้ แต่ว่าเพื่อนผมจะเหนื่อยซะก่อนเนี่ยสิ เลยต้องหาห้องเรียนเพื่อเข้าไปแอบ ทางนี้ เราจะเอาไงต่อดี พอเจอคำนี้เนี่ย เป็นเป็นอะไรในหนังพระเอกก็ต้องคนหาทางออก เช่นปีนหน้าต่างใช่ไหมะ หรือว่าหาเชือกมาโรยตัวลงมา แต่ว่า พวกผมเนี่ยโคตรฉลาดน้อยเลย เราจะวิ่งฝ่ามันลงไปข้างล่าง โอเค อืม ในขณะที่วิ่งอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงใครสักคนร้อง เออออกไปนะเว้ยไอ้พวกซอมบี้เอ้ย ด้วยความที่ว่าผมเป็นพระเอกเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันเถอะ จะดีเหรอ มันเยอะมากเลยนะเว้ย แต่ว่านะ ถ้าเรามัวแต่อยู่เฉยๆ ชีวิตจะจี๊ดจ๊าดได้ยังไงล่ะ จี๊ด
ウルトラマン、ウルトラマンジェリアル、ウルトラマンジード、トリニティ。
โอ้โอ้โอเคโอเค ผมคงนอกเรื่องไปไกลละ เรากลับมาตอนกันดีกว่า ผมเลยตัดสินใจที่จะวิ่งเข้าไปช่วย และนั่นแหละ พวกผมก็เป็นพระเอกเลยต้องวิ่งเข้าไปช่วยยังไงล่ะ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ ผมวิ่งไม่ได้สักพักหนึ่งผมก็ล้มลง และแน่นอนว่าผมก็โดนซอมบี้กัด แต่ว่าผมไม่ตายนะ ผมก็โดนซอมบี้กัด เฮ้อเฮ้อโอ้โอ้ แล้วผมก็กลายเป็นซอมบี้ไปไล่กัดเพื่อนๆ พอกัดจนหมด ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เอาเป็นว่าต่อให้เป็นเรื่องจริงผมก็คงไม่อยากคิดถึงมันหรอกนะ แค่ดูหนังก็กลัวแล้วแหละ แล้วก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม
อกหักดังปะอารมณ์จะโอเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด่านชาเอ้าใจเอ๋ยทนไม่ไหวอกหักดังปะอารมณ์จะโอเธอยิ้มแก้มตุยเท่าใจและที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงนานชายกใจขึ้นมาสาดมันลงคอคุณไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาคุณไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมาคุณไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้จะพูด